สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะจะมาเล่นเกม Snake dot io นะคะ
เยาวนูเป็นแทน
จะเป็นไงก็ไปดูเลย
มาริกา
ค่ะ ช่วงเปิดตัวเกมรับ
ผมเป็นหนอน
เรา
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ช่วยวิ่งเล่นบอลสูงได้นะคะสำหรับวิลาวัน
โอ้ยไม่นะ ฉันน่ะยังไม่ให้แกตายนะเฮ้ย
บอลสูงค่ะไม่ใช่บอล
นุสลาเสิร์ฟ
เกมนี้มันแบบบางอ้าว
จิลล่าหยอดอาถูกต้องเลยนุสลา
นั่น ชนขอบตาย
แล้วออนอุมาครับผ่านบล็อกไปได้สวยมาก อาจจะเป็นแต้มที่ทำให้เรากลับมาได้ฮะ
ค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ ยิงยาวไปตรงกลางหลังเลยนะคะ
ถ้าเกิดเราชนขอบจะก็จะตาย
นุสลาเสิร์ฟ จิลล่ารับได้แล้วก็เราเลือกให้มาที่ปิตนูครับเป็นแต้มอีกครั้งครับ
นั่น ตายแล้วค่ะ ไม่ นั่น
สูงค่ะ สูงแล้วตบหนักนะคะ
โดสูงสามร้อยสามสิบหกเซนติเมตรนะครับขึ้นตีแต่ละครั้งนี่เหมือนมือก็พอ
มองไปทางไหนก็จะแต่ไอ้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้สนามเลยบอลเขาก็ยังขึ้นมาได้ปิตนู โยนมาข้างหลังอาครับเข้ามือของนุสลาให้เล่นบอลเร็วหยอดสวย อิตาลีก็ยังแก้ไขกลับมาได้ มาครับเขายกไม้ปิตนูอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่อยู่ใน
โอ้
เฮ้ยเราต้องกิน
สนามแล้วครับ
ค่ะ
มัน ไม่
<laughs>
อ้าว
ขึ้นบ่อยๆก็มีเพี้ยนบ้างครับ
ฉันจะบอ
ใช่ค่ะ ความแน่นอน
กว่า คราวนี้ก็มีมัน
ค่อยๆดีขึ้นค่ะทีมไทย
ก็รอขอรอนะคะเหมือนเดิมก็บ๊ายบาย
สี่ต่อเจ็ด ตามหลัง